โอเคจุงกะสวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็กองบุญที่7นะครับก็อยู่บ้านที่ อยู่วัดบ้านหนองน้ำขุนนะครับกับกองบุญที่7ของเราวันนี้เราก็กำลังเตรียมนะครับเนาะ จังหันพระอยู่นะครับเนาะตอนนี้ก็จะนิมนต์พระช่วงเช้าฉันที่นี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะทำการต้อนรับนะครับเนาะสายทานศรัทธามาจาก ตำบลหนองบอนตำบลโคกมะขามแล้วก็ตำบลประโคนชัยนะครับ ก็จะมาร่วม กองบุญที่ 7 ในวันนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานแล้วก็ไปต้อนรับกันพี่น้องไปเลยไปกันเลยพี่น้องตอนนี้โรงทานข้าวเม่าเราก็มาถึง เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังแพ็คใส่ถุงนะครับ อันนี้แพ็คดาถุงเดี๋ยวเจ๊ ข้างในบ่พี่น้องนะครับนี่ก็โรงทานนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น ข้าวเม่าเราก็อันนี้จะแจกช่วงเช้าพี่น้องเราจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับคอยแจกช่วงบ่ายยังไม่ได้ปลาเลยพี่น้องเดี๋ยวรอปลาก่อนนะครับนี่ก็ไปหารอรับโรงทานกันวันนี้ก็โรงทานนะครับ ของเรามาแล้วพี่น้องนี่ครับของวัดหนองบอนพี่น้องนะครับก็วันนี้ได้เอาโรงทานก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนี่ครับตามสัญญาพี่น้องแกบอกไว้ตั้งนานนะครับเนาะว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาช่วยเราพี่น้องนี่ครับ วันนี้มาแล้วพี่น้องนี่ครับผมขอบคุณครับอนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพโรงทานบ้านหนองบอนวัดหนองบอนพี่น้องของเรานะครับเนาะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวจะมารอกินก๋วยเตี๋ยวกันวันนี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยพี่น้องนี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้มาสักเป็น50 กิโลพี่น้อง 50 กว่าโลนี่ธรรมดาได้นี่ครับทีมมาครับเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องโอเคครับ อู้ตอนยุบมันเพชรแล้วเราใครเพลงเนาะอู้ยังยับเลยอู้ โอเคครับมาเดี๋ยวผมช่วยนะครับตอนนี้ก็จะพักเบรกไปแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันยกของลงพี่น้อง สายทานศรัทธา กองบุญที่7วัดบ้านน้ำขุนเราก็เนี่ยครับวันนี้ก็จะเป็นของ บ้านหนองบอนพี่น้องมานะครับเนาะก็นี่ครับผมทางนู้นก็ได้เด้อยายทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ครับเชิญเลยครับทางนู้นก็ได้ นี่ครับมาแล้วครับพี่น้องก็ครับวันนี้มาจากหนองบอนของเรานะครับเนาะ ก็ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็นี่ครับเนาะ วันนี้ก็จะมาจากบ้านหนองบอนใช่ไหมนี่อ๋อหนองบอนของเราพี่น้องนี่ครับจุงกะสวัสดีครับผมโอ้คันนี้มอปีนาเจ้านอนนี่ โอ้นี่ห้วยสลาวครับจุงกะจุงกะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเนาะยายเลือกทางนี้หน่อยครับทางนี้ก็ได้นะยายตัวนั้นก็บานวันคนนั้นก็บานแล้วเงินปีบอลใบบอลวันเลือกเลยครับพยาถาตัวไหน
อันนี้พ่อขับเนี่ยจดรายชื่อไปด้วยเด้อ เอารายชื่อไปด้วยนะครับ
ครับมาจากบ้านจุงกะสวัสดีครับคุณย่านี่มอไปซอหน้านี่ ห้วยสลาวไปน้องตรงนี้ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะช่วยแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาช่วยเขายกข้าวลงนะครับ แล้วก็ยะถานะครับโอเคครับทุกนี่ครับเดี๋ยวให้แป๊บนึงนะครับมาช่วยนะครับ ยกของพี่น้องนะครับกับ กองบุญที่7ของเรานะครับ วันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะกับพี่นพแล้วก็ ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งวันนี้ก็จะมียูทูบเบอร์นะครับเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับของเราด้วยพี่น้องแต่ตอนนี้แกก็เดินไลฟ์สดอยู่นะครับเนาะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหารับ สายทานศรัทธานะครับ ที่มาในวันนี้นะครับโอเคทุกคนวันนี้สายตาศรัทธาก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผมรถไปด้านนู้นได้นะครับเนาะตอนนี้ก็เราก็รอรับนะครับโรงทานนะครับการมาจากบ้านอะไรพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ลงรถมาแล้วครับเชิญด้านนี้เลยนะครับผมเข้ารอนะครับจุงกะทุกๆคนนะครับเนาะ ยายสวัสดีจุงกะจุงกะจุงกะโอ้ยายมาปีหน้านี่ยายมาจากบ้านไหนนี่ โอ้สุขสำราญพี่น้องจุงกะจุงกะโอ้จุงกะสวัสดีครับผมมาเดี๋ยวให้รถเขาออกก่อน รถเข้าไปนู่นหน่อย เชิญก่อนเชิญก่อนนะครับเนาะโอเคครับจุงกะยายสวัสดีครับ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  เชิญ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 นะครับตรงนี้ นี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับก็
เรามีเยอะก็ไม่
โยมគេចង់បានអានោះសើបទឹកនោះ
นะ
គេនឹងសើបទឹកកង់
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานก็คือ น้องนะครับแล้วก็หลานสาวนะครับมาจากบ้านตะโกรีวันนี้ก็เอาโรงทานมาช่วยกองบุญที่7นะครับวัดบ้านหนองน้ำขุนเราก็อนุโมทนาบุญกับยายอายแล้วก็ลูกหลานแล้วก็พี่น้องครับวันนี้ก็เอาน้ำส้มแล้วก็ขนมมาช่วย โรงทานแล้วก็วัดน้องขุนเราก็ขออนุโมทนาบุญก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศฝั่งโน้นกันบ้างนะครับไปเลยพี่น้อง ไปพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานโบะละหองนะครับว้าวโอ้โหพนักงานพี่น้องสุดยอดนะครับมีแต่กระหม่อมกระหม่อมทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยครับสุดยอดสุดยอดนะครับเนาะก็อนุโมทนาบุญนะครับวันนี้เจ้าภาพของเราครับนี่ผัดหมีนะครับนี่พี่น้องนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่ามัวแต่รับแขกพี่น้อง <laughs> อ๋อจุงก้าสวัสดีครับผมนะครับขอบคุณโรงทานมาจากบ้าน ห้วยสลาวนะครับจะเป็นของหวาน แล้วก็น้ำหวานนะครับน้ำใบเตยบ่ใหญ่ เขาเรียกน้ำชาเขียว <laughs> ชาเขียวนะ ไอเราบอกน้ำใบเตยนะบอกชาเขียวนะน้ำชาเขียวนะครับอันนี้แจกแล้วใช่ไหมนี่ไปถวายพระโอเคเอาไปถวายพระก่อนนะครับเนาะโอเคทุกคนมาเราก็เดินมาตรงนี้บ้างนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จุงก้าสวัสดีครับผมอีกรอบนะครับกับโรงทานบ้าน บ้านยางกับ นุ่มตะนอดนุ่มครกนุ่มตะนอดพี่น้องนี่ครับขอบคุณคุณยายนะครับเนาะก็เอาโรงทานวันนี้มาช่วยวัดบ้านหนองน้ำขุนน้องวัดบ้านผมเองครับก็เป็นกองบุญที่7นะครับเนาะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพ ขนมครกตะนอดนะครับน้องหนมตะนอดนะครับเนาะก็กำลังก่อไฟโอ้ย มาวันนี้เรามาชมคนดังนะครับคนดังของแท้พระนี่กำลังดังไฟนะครับเนาะวันนี้ก็ดังเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้บ้างนะครับเนาะเยอะมากพี่น้องวันนี้ครับก็ขอบคุณครับทุกคนทุกท่านจริงๆพี่น้องก็ ในนามเจ้าภาพนะครับขอบคุณพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะครับ creator อีกคนหนึ่งครับวันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับจุงกาสวัสดีครับผมโรงทานมาจากไหนนี่ พูนสุขพี่น้องนะครับเนาะเป็นของหวาน แล้วก็ข้าวไอ้นี่ข้าวไอ้นี่
ประชาสัมพันธ์จากผมไปก่อน
สาคูลช่องพี่น้องนี่ครับก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานพูนสุขวันนี้ด้วยนะครับเนาะ ในนามเจ้าภาพนะครับเนาะขออนุโมทนาบุญนะครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นโรงทาน
มือ
ของใครนี่โรงทานกาแฟป้านี่เราเป็นโรงทานกาแฟหมู่5ของเราเองครับนี่ก็นี่ครับ
พูดไปเพื่อความบันเทิงเพื่อความสุขเนาะ
โรงทานนมครกเลยนะ
ต้องบอกการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับต้องมีจิตใจที่สุข
โรงทานของเรานี่มันต้องกาแฟนี่ครับผมนี่ครับเนาะเป็นเจ้าภาพ
สงบสุขดีนะครับเขาบอกว่าบุญมีอยู่ 3 ประการท่านผู้ใหญ่เรียนเชิญนะครับ
ของเราเองครับวันนี้ก็เอากาแฟมาต้อนรับนะครับหลายท่านศรัทธานะครับเนาะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยเต็มรถนะครับวันนี้หลวงพี่นะครับกราบนมัสการ จุงกาจุงกาจุงกาสวัสดีครับกราบนมัสการนะครับผมวันนี้เราทานมาจากไหนเนาะนี่
มูซีเหมือนเดิม
มูซีเหมือนเดิมนะครับมูซีมูซีนะครับตอนนี้เราไม่มีที่ลงนะ <laughs> ก่อนนี้ยังน้องคุณเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ ฮะ อันนี้มาจากวัดยางโอสาธุจุงกาจุงกาครับผมอนุโมทนาบุญในนามเจ้าภาพนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะกับเจ้าภาพโรงทานบ้านยางวันนี้ก็เอามาช่วยกองบุญที่7นะครับวัดบ้านหนองน้ำขุ่นนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับของทานของพี่ออฟนะครับเนาะกับพี่ออฟนะครับมาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พี่ออฟได้อะไรมาของพี่นพนะครับแล้วก็ คุณ เจ้าภาพอันนี้เรื่องอะไร โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย <laughs> ชาเขียวพี่น้องวันนี้ก็ชาเขียวมาประมาณ1,000 ขวดพี่น้อง <laughs> อ๋อจงเจริญพุทธผลนะครับก็อนุโมทนาบุญกับ จงเจริญซอพุทธผลนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้เอาโรงทาน น้ำนะครับชาเขียวมาช่วยก็คือวัดบ้านนั้นคุณเราก็ขอบคุณนะครับก็แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ พี่น้องนี่นะครับช็อตเด็ดของเราก็คือ ก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ก็อันนี้เธอตัวนา อันนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังจัดแล้วครับจัดเตรียมของเพื่อเอาไป ถวายพระนะครับเนาะนี่พี่น้องก็เดี๋ยวเรากินนะครับเนาะตรงนี้เรารอนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราถวายพระก่อนนะครับเอาไปถวายพระเลยเด้อ เสิร์ฟเองเด้อเดี๋ยวผมไม่ว่างเสิร์ฟเลยนะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เรามาชมครับเจ้าภาพโรงทานของเราวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพโรงทานผัดหมี่แซ่บๆไปน้องนี่ครับยายอายนะครับโรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะแล้วก็ขนมนะครับเนาะ นี่รอเวลานะครับจะเพิ่งแจกนะครับเนาะ ก็จะมีกองบุญมาอีกนะครับของคุณยายของหลวงพี่มาจากบ้านจระเข้มากไงแล้วก็พระครู ใบดิกาสรันนะครับแล้วก็คุณยายนะครับวันนี้เอาแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับบ้านจระเข้มากนะครับกับ วันนี้ได้เอาโรงทานขนมแซนด์วิชนะครับแซนด์วิชมาช่วย วัดบ้านหนองน้ำขุนเราก็ในนามเจ้าภาพกับผมนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพระครูใบดิกาแล้วก็ บ้าน จระเข้มากทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญด้วยครับนะแล้วก็มาช่วย โรงทาน งานสังฆสามัคคีทำความดีแบบวิถีพุทธเราแล้วก็ถวายเป็นพระธรรมสัญจรวัดบ้านหนองน้ำขุ่นกองบุญที่7นะครับเนาะก็นับตังไหนขนม นับตังไหนขนมไหนตากินด้วย ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะวันนี้ก็เตรียมรับนะครับเนาะไม่นึกว่าคนจะมาเยอะมากวันนี้ครับเนาะรับไม่หวาดไม่ไหวครับนี่คุณยายก็จะเอาเซนด์วิชไปไหนครับนี่ยายเอาเซนด์วิชตัวไหน อ๋อไปหาหลวงพ่อนะครับวันนี้ก็จะเอาเซนด์วิชไปหาหลวงพ่อโอเคครับทุกคนไป จุงกะสวัสดีครับผมวันนี้โรงทานมาจากบ้าน พูนสุขพี่น้องนะครับพูนสุขหมู่สี่บ้านสะดอกกองพี่น้องได้อะไรมาช่วย กองบุญที่7ไหนเก๊กฮวยแบบไหนไหนไม่เห็นหน้าเลยนี่ขอดูหน้าหน่อยนะครับนี่พี่น้องนี่ครับเก๊กฮวยพี่น้องของแท้นะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพโรงทานสมุนไพรพี่น้องนี่ครับเนาะ แต่ใครเก๊กฮวยพี่น้องก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานบ้าน พูนสุขสะดาวกอนะครับหลวงพี่เต๋าแม่นบอกโอเคครับขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อถูกหวยนะครับเนาะในนามเจ้าภาพนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับแล้วก็อากุลจนเจริญจะนับบัตร มาชมบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับเนาะ
ร่วมด้วยนะครับช่วยกันนะครับสร้างศรัทธาคนหลายๆวัดด้วยกันนะครับ
เขาทำอะไรกัน พี่น้องก็พออย่างแจกโรงงานแจกโรงทานเสร็จเหนื่อยนะครับวันนี้ก็พักเบรกกิน
พี่น้องบอกว่า
บล
เรามา
หองแซ่บไหมนี่แซ่บบอ
วัดเราก็มาด้วยนะครับเป็นการเรียกว่าไฟดี
แซ่บไหม แซ่บไหมแซ่บไหม
เขาบอกว่า
อร่อยครับนี่จิงไงจิงไงจิงไงเราพูดภาษาเขมรที่จิงไงจิงไงด้วย
อยู่ในที่
จิงไงนะ
ก็ดี
จิงไงจิงไงนะครับขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานจิงไงมากเลยครับไปพี่น้องไปชมบรรยากาศอันนี้ก็บรรยากาศ
อยู่ที่ไหนก็ดี การใฝ่ดีใฝ่คุณธรรมใฝ่คุณงามความดีใฝ่สัตว์และด้วยความขอบคุณ
มนเชิญมนเซินนะครับเนาะ เรามียูทูบเบอร์นะครับเนาะ
ด้วยศรัทธาบุญของพี่น้องนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่
คุณพี่บุญยังนะครับวันนี้ก็มา ทำคลิปแล้วก็มาไลฟ์สดให้เผยแพร่
เราได้เตรียมความพร้อมทุกท่านแล้ว
งานกิจกรรมของเราให้
ก็จะมีนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้นำชุมชนท่านกำนัน
ทั่วโลกได้เห็นด้วยพี่น้องนี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับยูทูบเบอร์ขอบคุณจันเจริญนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่บุญยังนะครับเนาะหรือว่า
เฉลียวตรวจเลิศนะครับ
ไอดิน
นายกชูวิบูลย์งามอีกหลายท่านนะครับท่านในท่านคุณหมอสุทัศน์ท่านคุณหมอ
ไอชื่อยูทูบอะไร ไอดิน อ๋อไอดินซอเองพี่น้องนี่ครับเนาะฝากติดตามนะครับ
สุรพงษ์คือประโคนในนาม
ยูทูบเบอร์นะครับไอดินซอเองด้วยพี่น้องนะครับนี่ครับ
ผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพสกลนครนะครับหลายท่านด้วยกันครับที่ผมได้เรียนรายชื่อท่านผู้ใหญ่
บรรยากาศวันนี้ก็แกมาร่วมไลฟ์สดแล้วก็มา
นะครับ
เผยแพร่นะครับบรรยากาศการ
และก็ท่านผู้นำชุมชนท่านสอบต
ทำบุญหรือว่ากองบุญของเราพี่น้องวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมขอบคุณนะครับทีมงานที่มาช่วยยกของนะครับเนาะก็ช่วยดูแลนะครับมาจากบ้านอื่นนะครับเนาะนี่ก็โรงทาน
หลายท่านด้วยกันครับ ในกิจกรรมในวันนี้
ในหัวนะครับก็จะเป็นโรงทานน้ำหวานแล้วก็โรงทาน ราดหน้าหรือเปล่าก็อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องนะครับเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้เราพี่น้องขอบคุณนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับเนาะใช้หน่อยเด้อ ครับเจ้าของกระบวนการถ่ายคลิปพี่น้องเลยยังยับนะครับนะโอเคครับขอบคุณครับเจ้าภาพโรงทานวันนี้นะครับวันนี้ได้อะไรมานี่ ราดหน้าพี่น้องนะครับราดหน้าบ้านเราเองพี่น้องมาของเจ๊หวนของเรานะครับเนาะวันนี้เอาราดหน้ามาช่วยนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับเนาะเอามารับโรงทานกินกันหน่อยพี่น้องมัวแต่แบกของนะครับไม่ได้กินอะไรเลยพี่น้องงานนี้นะครับใครรัดคิวไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะไป จุงการสวัสดีครับผมตอนนี้ต้องมาต่อแถวกินแล้วไม่ไหวแล้ว
เรา
หมดแห้งหมดแห้ง
มีบริการส่งเนี่ย
นะครับเนาะ
บนบุญเด้อ ขอบคุณมากครับ
มัวแต่ถ่ายคลิปไม่ได้กินสักนี่กระเป๋ามาเตรียมมายังไม่ได้สักอย่างเลยนี่พี่น้องผู้ยังยามเอาอนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับเนาะสาธุสาธุนะครับ
พี่น้องบ้านเรา
จุกาสวัสดีครับผมสวัสดีจุกาครับโอ้วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะครับตามสบายเลยนะจัดไปจัดไปไปพี่น้องเราไปต่อกันพี่น้องโอเคทุกคนวันนี้ก็จะเป็นโรงทาน ขนมปังแซนด์วิช อันนี้จะถวายพระเหรอ
เฮ้สวัสดีค่ะ
อ๋อถวายเด็กพี่น้องอ๋อตอนนี้มาเอาเลยใช่ไหมนี่อ๋อทำก่อนเดี๋ยวค่อยแจกอ๋อยังไม่พร้อมนะครับเนาะทำก่อนทำก่อนนะครับเนาะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็กำลังตัด
ยังเดี๋ยวก่อน
ขนมปังนะครับแล้วก็ โรยนมนะครับเนาะ เตรียมความพร้อมนะครับเนาะก็อนุโมทนาบุญนะครับกับเจ้าภาพวันนี้นะครับพระครูนะของเรานะครับเอาโรงทานมาช่วยวันนี้แล้วก็อันนี้ขนมนะครับแล้วก็รอแจก เอานี่พี่น้องมาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้หน่อยครับว่าเจ้าภาพโรงทานวันนี้ก็จุงกาสวัสดีครับผมนี่ครับโรงทานของเรานะครับมาป้านะครับป้าเอื้อนแล้วก็ น้องชื่ออะไรเนี่ยแตงโมนะครับน้องวันนี้เอาขนมมานะครับนี่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับเนาะ พี่ประโมแล้วก็น้องแตงโมแล้วก็ แม่แตงโมนะครับเนาะป้าเอื้อนนะครับเนาะวันนี้เอาโรงทานมาช่วยวัดหนองน้ำขุ่นนะครับเนาะกับโครงการสังฆสามัคคีทำความดีแบบวิถีพุทธนะครับหรือว่าถวายเพลพระธรรมสัญจรนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะขอให้รวยขอให้รวยเด้อถูกหวยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะสาธุสาธุด้วยนะครับโอเครถไป หากินโรงทานกันต่อนะครับไปแล้วพี่น้องขออนุญาตชิมนะครับเนาะสักถ้วยนะครับขอบคุณนะครับ โอเคนะครับเนาะขออนุญาตชิม นมตะโนดนะครับภาษาเขมรนมตะโนดนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาขอบคุณโรงทานตัวนี้หน่อยครับ จุงกะสวัสดีครับผมสวัสดีครับจุงกะจุงกะครับนี่ครับโรงทานของเรานะครับนะก็วันนี้ก็ได้ผัดหมี่นะครับมาช่วยอันนี้มาจากบ้านโนน น้องเสม็ดบ้านน้องเสม็ดนะครับเนาะขอบคุณนะครับผัดหมี่ อันนี้ผัดหมี่หลวงตาสดบ่ อ๋อนี่พี่น้องนะครับเนาะ ของหลวงตาสดเราก็ดาวนี้ก็ผัดหมี่นะครับเนาะนี่ครับเอาผัดหมี่มาช่วยโรงทานวัดบ้านหนองน้ำพุนนะครับกองบุญที่7วันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะกับ ชาวบ้านแล้วก็หลวงตาสดของเรานะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วม บุญ ในวันนี้นะครับในนามเจ้าภาพนะครับเนาะผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆโรงทานนะครับวันนี้นะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยนะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะ ก็ออกุลนะครับทุกคนทุกท่านมาน้องเอ้ยหรือว่าเด็กๆนะครับก็มายืนแถวนะครับรอกินโรงทานครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงนะครับเนาะที่ได้มา ช่วยบุญนะครับก็คือวัดบ้านหนองน้ำคุณเรานะครับกองบุญต่อไปก็คือวัดบ้าน สะเดากองพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะครับวัดบ้านสะเดากองนะครับกองบุญที่8พี่น้องนะครับ
ถ้ามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีทั้งสองอย่างอายุยืนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นด้วยนะครับว่ามีผลไหม ไม่ใช่เห็นอันนู้นก็แซ่บอันนี้ก็นัว อันนู้นก็จะงานอันนี้ก็ถูกปากโอ้แซ่บหลาย นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละวันก็คิดถึงแต่จะทำยังไงให้พี่น้องมีความสุขนะเวลามีงานอะไรก็จะพยายามมาให้ได้มาร่วมทำบุญกับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะพูดคุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่า นี้ขออวยพรให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านที่มาในวันนี้มีความสุขสุขกายสุขใจ มีทรัพย์ใช้ตลอดไปตลอดนานและกาลเทอญสวัสดีครับ
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณหมอสุรพลธีวโกศนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองบอน อย่างที่ท่านฝากไว้นะครับสองอย่างเรื่องหวานกับ
ให้ทาง พี่ๆนะครับตัวแทนเจ้าหน้าที่วัดของเรา ที่ผู้ชายนะครับขึ้นไปบนอาสน์สงฆ์เก็บอาสนะก่อนนะครับเก็บอาสนะที่นั่งเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันการเดินเหยียบย่ำนะครับ
นมัสการครับผม
ครับน้อมส่งหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับได้กลับสู่อาวาสกลับวัดกลับวาโดยสวัสดิภาพ
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลวงพ่อ หลวงพี่พระครูก็ฉันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ต่อจากนี้ไปก็จะเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องของเราก็ได้ร่วมทานข้าวนะครับ
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกท่านได้รับ การเรียกว่ามอบของ
ก็ วันนี้เสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทานข้าวร่วมกันนะครับกับกองบุญของเราก็คือกองบุญที่ 7 วัดบ้านหนองน้ำคุณเราวันนี้นะครับ ก็เป็น อันว่าเสร็จพิธีแล้วก็พระเพลเสร็จเรียบร้อย มาชมบรรยากาศการ ทานข้าวนะครับเนาะกับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญในวันนี้ก็วันนี้ผมก็จะขอ จบคลิปนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามลูกชาวนา เซราะกราว